สวัสดีครับ วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ครับอยู่ที่ลานสุนีทาวเวอร์นะครับ มาดูเครื่องเฮียโยนะครับเนี่ยครับคืนนี้กับลำใหญ่ครับ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ นี่นะครับ ไอเอสสาวสุรินทร์นะครับ โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการครับนี่ครับ นี่ แต่ว่าออกงานตั้งแต่ต้นปียังไม่ได้กลับบ้านเลยครับครับ <laughs> ครับงานทัวร์ยาวทั้งปีเลยครับ นี่ครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วบาวเทคครับ เป็น เป็นงานท็อปครับตัวนี้ครับ ปกติมี ข้างละ สามสิบ ใบนะครับ วันนี้เฮียโยลง ยี่สิบ นะครับ น่าจะจำกัดเรื่องพื้นที่ใช้เสียงด้วยนะครับ นี่ครับ อยู่กลางเมืองนะครับ ลานสุนีทาวเวอร์นะครับ บรรยากาศที่กลางเมืองก็อาจจะโดนจำกัดเรื่อง เสียงเรื่องอะไรด้วยนะครับ นี่กับวันอังคารนะครับ อังคารพุธพฤหัสครับ นี่ครับ คอนเสิร์ต กำลังติดตั้งครับเนี่ย ติดตั้ง ทีมก็กำลังทำความสะอาดข้างบนนะครับ นี่ครับทีมน้อยทำความสะอาดตู้นะครับ กำลังติดตั้งระบบไฟครับเฮียโยก็ติดตั้งระบบไฟ แสงสีนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ มาดูตู้ใกล้ๆครับ นี่ครับ power amp น่าจะเป็น power amp ทาร์ปนะครับ นี่ครับ ครับ คอนเสิร์ตอยู่นี่สามคืนนะครับ ที่ลานสุนีครับ ถ้าอยู่ไกลก็มีโอกาสก็ แวะมาชมนะครับ แต่ที่ลานสุนีจะโดน อ่า จำกัดเรื่องระบบเสียงนะครับ เรื่องเสียงครับ อาจจะไม่ให้เปิดอาจได้เต็มที่ครับเพราะว่าเป็นกลางเมืองพื้นที่ชุมชนครับ ก็ใกล้หน่วยงานราชการใกล้สถานที่ต่างๆนะวันนี้ แต่ช่วงเย็นก็ เหยียบดีมน้อยก็กำลังทำความสะอาดตู้ครับข้างบนครับ จันดีมกับท่านคุณวิทย์นะครับ นี่ครับ นี่ครับ บ่าวเทคยี่สิบเอ็ดนิ้วงานท็อปนะครับ นี่ครับยี่สิบเอ็ดนิ้ว ก็ฝั่งนู้นครับกำลัง เก็บทำยาทำความสะอาดนะครับ วงเปิดคืนนี้เป็นพี่หมี บี โฟร์ นะครับ แล้วก็ตามด้วย อ่า คุณลำไยครับลำไยไหทองคำ เป็นช่วง วันนี้ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โอ้ใหญ่ครับเวที นี่นะครับ ระบบแสงสีเสียงสุดยอดเลยครับเนี่ย ผมก็เคยดูแต่ อ่า ในไลฟ์สดกับในคลิปของเฮียเฮียโยนะก็มี ซึ่งก็มีโอกาสได้มา ดูเวทีสถานที่จริงวันนี้แหละครับ นี่ครับ คนตรงคือไม่เคยมาหน้างานเลยนะครับ อีกครั้งแรกครับมาเล่นอยู่อุบลครับมาใกล้ครับ มาใกล้ก็เลยแวบ แวบมาครับ โอ้เดี๋ยวดูจอครับ แสงสีคืนนี้ก็ยังจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ ไอ เอส สาวสุรินทร์ ตอนนี้โยสั่งเพิ่มเติมก็เป็นทั้งหมดข้างละสามสิบใบแล้วนะครับ ตอนนี้ เบียดเป็นข้างละสามสิบใบ ตอนนี้คือน่าจะลงลงลงดูสอง โยว่าถ้าไม่ได้เอาขึ้นสูงเพราะว่าพื้นที่เรื่องจำกัดเรื่องใช้เสียงนะครับ ก็เลยเอาลงแค่ยี่สิบใบ ถ้าลงครบสามสิบ สามสิบใบนี้ นี่นะครับ น่าจะสะเทือนแรงนะครับนี่ครับ นี่นะครับยี่สิบเอ็ดนิ้ว ครับ ไปเล่นอยู่ใกล้บ้านครับวันนี้ก็เลยมีโอกาส มาอัปเดตมามาถ่ายคลิปนะครับ ให้ได้ชมกันนะครับ ปกติก็ไม่ค่อยได้มาถ่ายครับ นี้ ครับ เครื่องเสียงคุณภาพจากสุรินทร์นะครับนี่ครับ ของเฮียโยเอสสาวสุรินทร์ก็ยังมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับเนี่ย นี่ครับเสียงกลาง เวทีนะครับ อ่ะก็พาชมมาเข้าบ้านนี้ครับส่วนระบบเสียงช่วงเย็นช่วง sound check จะพามาดูอีกรอบนะครับสวัสดีครับ ครับก็นี่เขาเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับที่ลานสุนีทาวเวอร์ อุบลราชธานีนะครับนี่ครับ บรรยากาศกว้างๆ อากาศเย็นสบายๆนะครับ ทีมก็กำลัง เก็บงานข้างบนนะครับ ในตู้ที่เอามาเพิ่มเลยครับ ครับ ข้างละสามสิบใบนี่ก็คือ น่าจะเด็ดๆเลยนะครับ เวลาลงงานส่วนมากเฮียโยจะลงงาน งานละสิบคืนนะครับ งานยาวครับ งานเรียกว่างานแช่ครับ งานยาว งานระยะยาว หนึ่งงานสิบคืนอย่างเงี้ยครับ เหมือนงานโอท็อป งานกาชาด งานประจำปีนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อ่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ